ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะฮะลุ้นนะเสื้อ
ใครใส่ได้ เปียป้ากับไอ้เปรี้ยว อะ
กีฬา
หนึ่งสองสาม
เอามาถือกล้องให้หน่อย
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลนะครับผม
มันจะมีกระดาษเปล่า อันนี้กระดาษที่มีเลขขอขออะไรกัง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 หน่อยดิ
แน่นะเพราะว่า เสื้อ อันนี้ของนักกีฬาของนักกีฬากับของพี่นุวัฒน์อันนี้นะใครใส่
ขออะไรที่มันเป็นอันเนี้ย
ค่ะอยู่กับปุ๊แม่
หืม
อะไรนะคะทำไมต้อง
น้องหมิวนะคะ
มันมีกี่คน
เป็นเป็นถ้วยก็ได้ เป็นถ้วยก็ได้
ใช่ไหม
ย่าชีได้ไปหรือเปล่า
เอาใส่เลยใส่ด้วยกัน ใส่ด้วยกันเลย
ฮะ
ยาชิ
จ้ะให้ไปก็ไปให้อยู่ก็อยู่แล้วแต่
ไปไหม
ฮะ
ใครไม่ได้ไปก็ไม่ต้องจับ
ให้ไปก็ไปให้อยู่ก็
ฮะ
อิ
อยู่แล้วแต่
๊ว
ย่ามากี่อันแล้ว
อันเนี้ยคือที่มีตัวเลข
นี่นะคะก็จะมีจับ
อ่ะ
ตอนนี้
ฉลาก
มีตัวเลข
จะเอาที่ไม่มีตัวเลข
เสื้อ
ที่มีตัวเลข
เราก็จะพับไปด้วยกัน
เชือกเรามีแค่ห้าตัวนะคะทุกคนแล้ว
อืม
เออ
มีคนยูทูบเบอร์
ตัวเลขป้าบอกหนึ่งสองสามจับห้าคนก็ได้พอดีเลย
เราจับ จับเผื่อไอแอร์ไอออได้ไหมไอ้กำลังมา
นะฮะเป็นเสื้อ
กำลังมาถึงไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
กีฬาสีสวยนะฮะ
ตอนนี้เสื้อเรามี
เขียว
มีห้าเหลือใครยัง
ไซส์ M
เหนียวซับ
ไม่มี มีเสือจิโกมืดย่าชิพี่แอน
ปุ๊
เอ่อปุ๊ป้าดา
ไปบ้าน
ในบ้าน
ป้าไทยบ้านแปดคน
ไอ้ นั่นด้วยแล้ว
จ่าเอ็ม
เออลุงลุงพันนับยัง
เก้า สิบลุงพัน
อืม อันนี้
สิบคนอ่ะดีเบอร์หนึ่ง
อ่ะผสมเลย
สิบคนใครจะได้
เหลือกี่ตัวครับ
เหลืออยู่ไซส์
มีห้าตัว
เอ็กซ์ แอล สาม
อ่า
ไซส์ M สอง
พี่ไอเขียนเออเบอร์เปล่าใช่ไหมเบอร์
อ
ค่ะ
ืม
เปล่า
เนี่ยเนี่ยจะพับเบอร์เปล่ารวมกันเลยจะพับรวมกันเลย
น่าจะครบน่าจะครบนะ น่าจะครบใช่ไหม
อ่ะมา
สิบ
อ้าว
ลุ้นกันนะฮะ
คนเนาะสิบคนเนาะ
ไอ้มือกับที่โกยังไม่ตื่นไม่ต้องจับแล้วมั้งเนี่ย
อืม
ย่าชิ
Channel นะคะ
ฉันมีดวงขึ้นเป็นคน
ตอนนี้ก็เกิด
ฮะ
เด้อเรือนอะไร
มีการจับฉลากกันขึ้นมาแล้วนะคะ
โทรปลุกไหม ไอ้ไอ้อ้อไอ้แอมถึงไหนแล้ววะเนี่ยจะจับเขาไหม ไม่เป็นไรไม่จับมันก็ไม่เป็นไร เอาทุกคนที่นี่แหละจับเร็ว
ปุ๊มันย้อนแสงครับ
เออเรามาลุ้นกันนะเรามาลุ้นกัน เรามาลุ้นกันนะคะทุกคน
อ่า ยังไงครบยังอันนี้ด้วยไง
ค่ะค่ะ
เดี๋ยว ไอ้มือกับติ๊กโกไม่จับใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวหาอะไรมาใส่ก่อน
ไปปลุกเข้ามาก่อน มันมีอยู่แค่นี้นะคะทุกคน
จับโลดป้าจับโลดที่โกกับมือจับโลด
อ๋อจับเลยจับให้เลยบ่
จับเออจับเออ
จับแทนไปเลย
อ๋อจับให้เลย
ครับ
อืมลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกันเด้อ
อันนี้มีเบอร์ด้วยเหรอ
นี่
มี
พี่น้อง
จะมีการจับ
ตอนนี้ไม่มีเบอร์มีแค่
นี่
ฉลาก
ลุงพลป้าแตนตอนนี้น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูข้างหลังก่อน
นี่
นี่ไง
นี
นี่
นี่แบบนี้
เสื้อสวยเสื้อ
แต่ว่านัก
่
สวย
นักกีฬาเขาจะมีเบอร์ข้างหลังด้วยแล้วก็มีนี่ด้วย
อ่า
อืม
ครับ
เสื้อสวยมากเลยนะทุกคน
โอเคแต่เนี่ย ยูทูบเบอร์ใส่เพราะว่ามันมีแค่นี้ไปฉุกเฉินเมื่อวานมาไหนพี่แอนมา
อ่า
โอเค
จับ เขยา อ๋อพี่แอนเห็นมาแล้วพี่แอนเห็นมาแล้วไม่ได้ไม่ได้ พี่แอนเห็น อ๋อขึ้นขนาดนี้นะ โหเสื้อเลย
เอามันย้อน มันย้อนอ๋อไม่ย้อนหน่อยตรงนี้
เออ
เออ
มามาอ่ะใครจะมาจับก่อน
ใส่ปุ๊
หวย ไปเร็วอ่ะ
เอามานะ
มาก่อนเด็กก่อน
แต่มันมีเบอร์ เอ็กซ์ แอล กับเบอร์ เอ็ม นั่นอยู่นี่น่ะ
เร็ว
เอา
ลุ้นลุ้นใครจะจับก่อนลุ้น
อ่าลุ้น
จับก่อนได้ก่อนจะสลับ
เออเร็ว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 
มาลุ้นกันตื่นเต้นตื่นเต้นคุณผู้ชม
อ่ะแกะ
เร็วปนาเร็วเร็ว
เด้อเด้อ
ไป
เฮ้ย
อ่ะได้เอาพยาบาลได้
เว้
โอ้
มีลายปากกา
ย
มีลายปากกาโอ้
โอ้ มากับน้องมากับดวงหรือจ้า
มาแล้วโอ้ได้เบอร์หนึ่งด้วย
น้องมาขับมาใช่
โอ้
โอ้ได้เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
โอ
เออ
้
โอ
อ่าตัวนี้แหละ
ย
้
พอดี
พอดีเลย
วันที่สอง
เบอร์ เบอร์ M มันจะมีสองตัวหรือเปล่า
ลุ้นลุ้นลุ้น
เอาเร็ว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 
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยอย่าแยกกันอย่าแยกกันอย่าแยกกัน
ดวงมันกำลังไล่ดวงกำลังไล่
ของมัน
โอ
มา
ของมันมีน้อย
้อย่าแยกกันอย่าแยกกัน
ของมันมีน้อย
อุ้ยทำไมดำจังอ่ะ
เออ
เฮ้ยทำไมมันเป็นล่องๆเสือ เสือเป็นล่องๆเสือ
ฉลากดำดำ
เนื้อ
เสือไม่ได้
ว่าแล้วฉลากดำปีเลย
เห็นไหมให้ลูก
อ่ะปุ๊อ่ะปุ๊ไปปุ๊ปุ๊ปุ๊ไปปุ๊ไปเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ผู้ไอ้ผู้
อดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเชียร์หน่อยเชียร์หน่อยพวกเราเฮ้ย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 
เสื้อมีห้าตัว
เฮ้ย
ไม่ใช่หรอกงบงบไม่พอมีห้าตัวค่ะทุกคน
มีห้าตัวเขาไปพอ
โอ้ยอย่างนี้สนุกดีเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอาเฮ้ยเหมือนเหมือนตามไปเสือไปยังไงไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ก็ฉลากดำไงดูดูข้างหลังมันดำปี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็บอกแล้วใครใครจับก่อนไม่สิทธิ์ก่อนนะเนี่ยอย่าบอกนะมันได้ไอ้คนที่นอนไม่ตื่นอ่ะ
ข้ามากับดวงก็มา
ถ้ามากับ
เออ
เจอ
ดวง
ป้าไทยบ้านดวงดีมากเลยนะ
ตามพี่เสือไปอ่ะ
อ่ะพี่เอ็น
ดำอีกแล้วโอ้ย
พี่เอ็นเป็นคนจัดนะ เอ้าพี่เอ็นมีรอยรอยปากกามีปากกา
เอาเหรอ
เขาเป็นคนจัด โอ้ได้เบอร์สองเหมือนเรียงเลย
โอ้
ว่าในบ้านเบอร์หนึ่งพี่เอ็นได้เบอร์สองคนลุก
โอ้โห
เออเรียงไปเลยอ่ะ
เหมือนเรียงเหมือนเรียงเลยนะ
นี่
ไม่อันนี้
อ้าวลุ้นกันขนาด
ดูดู
ไปเลือกเบอร์เลือก
เดี๋ยวค่ะ
เลยอ่ะ
เบอร์ขนลุกขนลุก
อุ้ยอุ้ย
กรี๊ดเลยกรี๊ด
เจ้า
จริงป้าขนลุกจริงเลยดู
เลยอ่ะ
เอาจริง
ดู
โอ้
ขนลุกจริงเลยดู
สิเลอร์มันอยู่เดลเลอร์เดี๋ยวนี้
ว้าว
ย่ายังไงก็ไม่ได้
มันอยู่ด้านไหนไม่ได้
อ้าว
ของย่ายังไงก็
บ่
มันเลยอีกสาม
ไม่ได้
อ่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอ่ะ
ตัว มันเลยอีกสามตัว
เนี่ย
เออมันดำตัวลุ้นลุ้น
เหลืออีกสามตัว
นี่นี่มัน
ลุ้นนะคะเอฟ ซี ลุ้นลุ้นลุ้น
อุ้ยดูเสือขนลุกจนดูดู
อ้าว ยายชี
อ่ะ
มีลายปากกานะ
ได้
เฮ้ย
ได้บ่
ว้าว
ย่ามาใกล้ๆเร็วๆ
ได้บ่ได้
โอ้
เฮ้ย
ได้เบอร์ห้า
โอ้
เอาเลือกเอา
ได้เอาไว้ให้ลูกสาวแล้วไหน
เอามาให้ลูกสาว
โอ้เขามากับดวง
ลูกสาวกำลัง
ตัว
จริง
มา
ใหญ่ๆเลย
เขามากับดวงจริง
เอาป้าจับให้หน่อยจับให้ป้า
อ่ะ อ่ะ
ๆเฮ้ย
ดาหน่อย
แม่มาจับเองมา
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยป้า
จับ
เฮ้ย
ดา
เอง
เฮ้ย
ป้าดาไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่นะ
มาเหลือสองตัวเหลือเบอร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
M กับเบอร์ เอ็กซ์ แอล
เบอร์นี้แหละเฮ้ยแอนเนาะ
เออมัน M ตัวใหญ่มันใส่
โอ้ เบอร์นี้แหละ
M อะไรดอก
ขอให้ได้ขอให้ได้
โอ้ใช้คาถาแล้วใช้คาถาแล้วพี่น้อง
พอดีไว้ให้ลูกสาว
เขาใช้คาถาแล้ว
ใช้คาถาใช้คาถา
โอ้ย
อ้าวเบอร์ดำอีกแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดำ
มันดำทุกอัน
เหรอ
มันดำทุกอัน
จริงเหรอดำทุกอันเหรอ
เออ
โอ้ ว่าแล้วค่อยน่ะไม่มีดวงค่อยถึงบอกให้ป้าจับให้
วิ ว ดาด้าดาด้า
มา มาไทยบ้านโล่งฮะมาไทยบ้านโล่งเสือโล่ง
ดาด้า
ค่อยบอกแล้วว่าค่อยน่ะไม่ไม่มีดวง
ปูโล่ง ฮะ
ต้องอาศัยดวงคนอื่น
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ที่โกกับมือใจเอ็มอยู่ไหนเนี่ย
เอาละ
เหลือกี่คนน่ะ
ปุ๊เสือ
สี่คน
ป้าดาไปแล้วนะฮะ
บ่าวมืดจิโกจ่าเอ็ม
ได้ป้าจะบ้านแอน
ค่อยจำให้ลูกค่อยนะลูก
อ่ะจะให้ลูกชายเจ้า
อ๋อจะให้ลูกชายเหรอ
เอา ยาชีจับให้ลูกชายอ่ะ
เอาจะให้ลูกชาย
เอาให้มัน
สามชื่อสองตัวโอ้โ
เอาเหลือสองตัว
เอ้ย
บ่
ห
ลุ้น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 
อ่ะ อ่ะอันนี้แหละ
เอาแกะเลยเจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แกะเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยบ่ได้เฮ้ยมันบ่มีดวง
มันไม่ได้มันย้อน
อ่ะ
ไม่ได้จ่าเอ็มอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ได้ลูกค่อยไม่ได้
จ่าเอ็ม
บ่าวมืดดวง
อ่ะจับให้จ่าเอ็มไหม
รอ
กุด
จับให้จ่าเอ็มไหม
จ่าเอ็มไทยบ้านนอกจิโก
อ้าวไม่ได้
เออ
อ่ะป้าจับเลย
อ๋อเหลือสี่คนเหรอ
เดี๋ยวจิโกจะเมียมาเหรอ
เออมามามา
อ๋อ
เมียมาไม่ยอมออกมาเลยบอก
อ้า
อ้าว
ว สละสิทธิ์
โดนแซวอีกแล้ว
จ่าเอ็มมาจ่าเอ็มเนี่ย
เออ ไอเอ็มไปไหนเนี่ย
เอาจ่าเอ็ม ก็เสียเวลาป้าจับให้แล้วกัน
ป้าป้าป้าจับให้จ่าเอ็มมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยถือถังมา
จ่าเอ็มเร็วๆมาแล้วมา
อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
จ่าเอ็มมาแล้ว
มายัง
มาแล้วนั่นจ่าเอ็มมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เอาเอา
เอามามาจับเองมาจับเอง
เอ็มแล้วแล้วแล้ว
เอาวิ่งหน่อย เดี๋ยวครบแปดนาทีแล้ววิ่งหน่อย
เอ็มแล้วจะครบแปดนาทีแล้วเลย
เร็วมาจับเสื้อ
เร็ว
มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาจับเสื้อจับเสื้อลุ้นเสื้อเร็วๆมี
เสื้อกีฬาวันนี้ไง
เสื้อเชียร์กีฬา
น้อย เสื้อมีน้อยเสื้อมีน้อย
ทีมลุงพลป้าแตน
มันมีน้อยเพราะมันมีลายแค่นี้
เออ
จ้า
เราสั่งเยอะกว่านี้อยู่แต่มันแขนกุด
จ้า เอาลุ้นจ่าเอ็มต่อนะ โอ้โหลุ้นระทึกจริงๆเลยพี่
ดูดูดวงคนมาเสาร์อาทิตย์จะเป็นยังไง
เออเออ
เอ
คนมาเสาร์อาทิตย์เป็นยังไง
อ
ดวงคนอยู่ไม่ได้เนี่ยคิด
เออ
ดวงมาแรง
ดูอ่ะ
ส่องก่อนนะ
เอาเฮ้ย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 
น่าจะดวงมาแรง
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเขามาเขามากับดวง
เฮ้ย
อ้าว
เอ อเขามากับดวง
มากับดวง
โอ้ย
โอ้ได้เบอร์สาม
โอ้
โอ้
เอ็ม
มากับดวง
เอ็มได้เบอร์สาม
เลือกเลือกเลือกเสื้อเลือกเสื้อ
มันมีไซส์ M กับเอ็กซ์ แอล สองตัว
เอา M ครับ M
M
โอ
เออจ่าเอ็มใส่เสื้อเบอร์ M
ใส่ได้เหรอไซส์ M อ่ะใส่ได้เหรอ
้ย
ได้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 
ใช่เหรอไม่ใช่ต้องตัว M
ได้
เอ็มลองใส่ดูก่อนนะ
โชว์หุ่นโชว์หุ่น
เดี๋ยวจะแน่นนะลองใส่ดูก่อน
body body fit
เดี๋ยวไทยมันนอกกับที่โก เดี๋ยวป้าจับแล้วกัน
เอาแล้วเหลือตัวหนึ่งลุ้นลุ้น
ไทยมันนอกกับที่โกเดี๋ยวป้าจับแล้วกันเนาะ
อ่า
จ้าจ้า
ง่ายเลย
เพราะมันมันจับแค่คนเดียว
เอาคนเดียว
อ่าอีกคนหนึ่งไม่ต้องจับอยู่แล้ว
จ้า แมน เอา
เฉลยออกมา
เร็ว
เฮ้ยต้องชื่อใคร
เร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องระบุชื่อก่อน
ชื่อชื่อใคร
ใครดีวะ
จิโกจิโกแล้วกัน
ที่โกแล้วกัน
อ่า
เออ
พี่โก
เอาระบุชื่อจิโกนะจับนี้ได้คือเฮ้ย
คือคือ
เฮ้ยเฮ้ย
คือ
เฮ้ย
ก็ว่าแล้วคนขี้เกียจตื่นเช้ามันจะไม่ค่อยมากับดวง
อ้าว
ว้าจิโก จิโกว่างนะ
เอ
ว่างเปล่
จิโก
อเจ๊โก
า
ว่าง
ไม่ได้นะ เอฟ ซีอ่ะ
ว่างไทยบ้านนอก
พันนี่มากับดวง
เอาแล้ว
เอ
จริงๆนะ
ถ้าว่างคือไม่ได้เหรอ
อ่ะลุงพันธุ์อีกแล้วลุงพันธุ์
อ
ว่างคือไม่ได้เหรอ
เออ
นะฮะ
ไม่ต้องหาเลยไทยบ้านนอกอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องงงเลยนะฮะ
เอ้ ยสรุปแล้วก็
ไอ้ขนลุก
ก็
คือ
ก็เนี่ย
เหลือเบอร์สุดท้ายเบอร์
เออได้ได้
อ่ะหมด
สี่ก็
คุณพันธุ์นะ
แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เป็นของ
หมด
อ่า
ไทยบ้านนอก
แล้ว
เป็นไง
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เด้อนะครับผม